กิริยาของภาคเอกชนนะครับออกมาแสดงความเป็นห่วงสถานการณ์ทางการเมืองภายใต้ ภาวะที่คาดเดาได้ยากเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการฉุดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ซึ่งปัญหาที่ยิ่งยืดเยื้อยิ่งสร้างความเสียหายมากขึ้น จึงหวังให้มีการเลือกตั้งเพื่อให้มีรัฐบาลใหม่ มาวางนโยบายบริหารประเทศโดยเร็ว ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณจารุวรรณเอี่ยมยิ่งพานิช
ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นนานกว่า 5 เดือน และยังไม่สามารถหาทางออกได้ เพิ่มความกังวลต่อการดำเนินธุรกิจของภาคเอกชนมากขึ้น เพราะสถานการณ์ขณะนี้ถือว่าเป็นช่วงสุญญากาศที่คาดเดาสถานการณ์ได้ยาก ต้องรอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในหลายเรื่อง โดยประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยยอมรับว่า แม้ภาคเอกชนมีการปรับตัวรับกับปัญหาการเมืองในประเทศมาได้ในระดับหนึ่ง แต่การเมืองที่ยังยืดเยื้อต่อไป ยิ่งสร้างความเสียหายมากขึ้น ความหวังของภาคเอกชนขณะนี้ คือต้องการให้มีการเลือกตั้ง เพื่อให้มีรัฐบาลใหม่มาบริหารประเทศได้โดยเร็ว
ที่จริงมันต้องมีการเลือกตั้งนะเพื่อให้มีรัฐบาลเข้ามา เพื่อที่จะบริหารประเทศนะผมเข้าใจว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็คงทราบประเด็นอยู่แล้วนะทราบเรื่องอยู่แล้วถึงความเสียหายนะฮะก็คงอยู่ที่ว่าจะปล่อยให้ความเสียหายนี่มันมากมายต่อไปยังไง หลายคนก็คงคาดแบบว่ามีเงื่อนไขนะว่าถ้ามีความรุนแรงถ้ามี ความล่าช้าไปจนถึงไตรมาส 3นี่ก็ คงไม่ต้องพูดนี่มาถึงไตรมาส 2นะเริ่มไตรมาส 2แล้วยังไม่เห็น สัญญาณอะไรที่จะดี ก็แปลว่าไตรมาส 2ก็คงยังไม่มีอะไรดีขึ้นไตรมาส 3ก็พอไตรมาส 2ก็หมดไปครึ่งปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ยิ่ง
ไตรมาส 3เริ่มก็ ดูแล้วปีนี้คงไม่สดใสนะฮะ
สอดคล้องกับศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่เห็นว่าปัญหาการเมืองที่ยืดเยื้อได้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจไทยอย่างรุนแรงทำให้เกิดแรงกดดันต่อการใช้จ่ายในประเทศทำให้การใช้จ่ายภาคครัวเรือนภาครัฐ การลงทุนและการท่องเที่ยวหดตัวในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา และจากนี้ไป การเมืองยังเป็นประเด็นสำคัญที่ยังกดดันการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ หากการเมืองเริ่มคลี่คลาย การส่งออกฟื้นตัวได้มากขึ้น จะเป็นแรงผลักดันต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้ แต่ทั้งปียังมองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะขยายตัวได้เพียง1.8% การเมืองที่ยังยืดเยื้อต่อไปและยังไม่เห็นสัญญาณเชิงบวกทำให้ภาคเอกชนมีความกังวล เพราะภายใต้สถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนสูง ได้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น และการวางแผนธุรกิจในอนาคต ทางออกที่ดีที่สุดที่ภาคเอกชนเรียกร้องในขณะนี้ คือเร่งให้มีการจัดการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้มีรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศ และเร่งวางนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน จารุวรรณ เอี่ยมยิ่งพานิช NBT News Focus